สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher หนิมนะคะ ในวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านของเราค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้าน ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน พวกเราช่วยกันดูแล ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาด ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน พวกเราช่วยกันดูแล ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาด ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา
ค่ะเด็กๆคะบ้านของเราคือที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วภายในบ้านก็จะมีห้องต่างๆค่ะ จะมีห้องอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
Bedroom ห้องนอน ห้องนอนก็คือใช้สำหรับพักผ่อนหรือนอนหลับนั่นเองค่ะเด็กๆ Kitchen ห้องครัว ห้องครัวใช้สำหรับทำอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ Living room ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็คือห้องที่เด็กๆไว้นั่งสำหรับพักผ่อนหรือนั่งเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ Bathroom ห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือห้องที่เด็กๆไว้ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ
ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 7 ค่ะ หน่วยที่ 2 บ้านของเรา
ให้เด็กๆทำเครื่องหมายเช็คถูกนะคะ ทับภาพห้องต่างๆที่มีในบ้านของเด็กๆค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ สังเกตเสร็จแล้วให้เด็กๆทำเครื่องหมายเช็คถูกได้เลยนะคะ
หน้าต่อไปนะคะ เราสร้างบ้านให้เด็กๆนะคะ วาดรูปหลังคาค่ะ ลากเส้นต่อจุดตัวเลขนะคะ จากเลข 1 ถึงเลข 5 ค่ะเด็กๆ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ห้องต่างๆ แล้วก็โยงสมาชิกไปหาความสัมพันธ์ของห้องต่างๆค่ะเด็กๆ หน้าต่อไปหน้าที่ 10 นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประจากภาพบุคคลในครอบครัวไปหาภาพบ้าน แล้วคัดคำตามรอยประค่ะ และหน้าสุดท้ายนะคะเด็กๆคะบ้านคนบ้านสัตว์ค่ะ ให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์ที่ต่างกันและฟังคำกลอนจากคุณครูนะคะ เด็กๆพูดตาม teacher หนิมนะคะ ที่อยู่สิงโต โอ้โหกว้างใหญ่ สิงโตอาศัยอยู่ในป่าเอ่ย เอ๊ะเด็กๆคะรูปป่ารูปไหนนะ เด็กๆลองสังเกตแล้วระบายสีภาพที่ตรงกับคำกลอนได้เลยนะคะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ อยู่ที่บ้านอย่าลืมช่วยกันดูแลบ้านของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วถ่ายรูปภาพส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันหนิมลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ